สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปของหุ้นนิเคอิรอบเช้าวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ คลิปนี้จะพิเศษนิดนึงนะครับ คือผมคิด คิดได้หลักละแค่สองตัวนะครับ ก็คือถือว่าเป็นสูตรที่ค่อนข้างจะเสี่ยงนะครับ แต่มันเป็นสูตรที่น่าลองนะครับ เพราะว่าเพราะว่ามันเป็นสูตรที่ดูแล้วค่อนข้างแม่นพอสมควรนะครับ หลักสิบใช้หลักร้อยและหลักสิบบนนะครับคิด หลักหน่วยใช้หลักสิบบนและหลักสิบล่างคิด ที่ผมบอกว่ามันสามารถซื้อได้ทั้งบนและล่าง เพราะว่าการเอาหลักหน่วย หลัก หลักสิบและหลักหน่วยข้างล่างมาคิดนะครับ สามารถเข้าข้างล่างได้นะครับ ก็คือจากเหตุการณ์หลายๆกรณีครับที่ผ่านมา ถ้าคิดแค่ข้างบนแบบนี้ครับ มันจะไม่ค่อยลงล่างนะครับ แต่ถ้าคิดทั้งบนทั้งล่างอาจจะลงล่างได้นะฮะ ถ้าคิดได้สองตัวแบบนี้ครับ ก็ถือว่ามีจุดเด่นกับจุด จุด มีเลขเด่นและมีเลขรองนะครับ ก็คือ ส่วนใหญ่ผมจะคิดให้เลขเด่นคือเลขที่อยู่ขึ้นไปในแนวตรงๆนี่นะครับ เนี่ยนะครับ แปด หนึ่ง แล้วก็แปดนี่นะฮะ อันนี้ก็เป็น ห้า สอง สอง อย่างนี้นะครับ เนื่องจากมัน มันขึ้นไปตรงๆนะครับ อาจจะซื้อ ซื้อเลขที่อยู่ติดกับมันไว้ด้วยก็ได้นะครับ อย่างเช่น สอง ลดลงมาเป็น หนึ่ง สอง เพิ่มขึ้นมาเป็น สาม อย่างนี้นะฮะ ส่วนตัวนี้ขึ้นลงไป ขึ้นไปตรงๆ แปด ฝั่งซ้ายมันมีตัวเลขที่น้อยกว่าอยู่แล้วนะครับ หรืออาจจะเป็นลบหนึ่งก็เป็น เจ็ด ไปด้วยก็ได้นะครับ เพิ่มไม้แต้มนี้เป็น เก้า ก็ได้นะครับ สี่ เจ็ด แปด เก้า อย่างนี้นะฮะ แต่ว่าผมจะลองเอาแค่นี้ครับ ผมไม่ ไม่ ไม่ลองลด ไม่ลองเพิ่ม ถ้าจับก็เอา สิบ กับหน่วยนะครับ สิบ คือ หนึ่ง หน่วยคือ สี่ กับ แปด นะครับ กลายเป็น หนึ่ง สี่ กับ หนึ่ง แปด นะครับ ถ้าเป็น สอง ก็เป็น สอง สี่ สอง แปด มีเท่านี้นะครับ อันนี้คือคงถูกใจคนที่ชอบเลขน้อยชุดนะครับ ผมจับ ให้เหมือนเมื่อกี้ก็คือตามนี้เลยนะฮะ ฝากรบกวนพิจารณาให้ดีๆนะครับ ถ้า ถ้าจะเอาไปซื้อเพราะว่ามันมีน้อยชุด การมีน้อยชุดก็คือการตัดทิ้งหลายชุดนะครับ ทำให้เรามีความเสี่ยงสูงมากนะฮะ แต่เพื่อ เพื่อเป็นแนวทางก็ ก็ลองดูเอาไปเป็นแนวทางเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากๆนะครับ แล้วก็สมาชิกที่เข้ามารับชม ทุกคนนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดรูปกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ